ผลตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากด้านหน้าประตูพื้นเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของ ผิวหินตัวนี้มันจะเป็นรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็รอยเก็บงานรูเจาะหินนะฮะที่ที่ลอยขึ้นมานะฮะไม่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เรื่องบานประตูนะครับบานประตูเป็นรอยถลอกนะครับผม แล้วก็ปิดล็อกไม่สะดวกนะครับมันจะเบียดบานจะเบียดกับตัวแป้น เดล็อกนะฮะ ตาแมวไม่แน่นนะครับ นี่นะครับบานผิวลามิเนตเป็นรอยนะฮะ มีแตกร้าวรอบวงกบนะครับ แล้วก็เรื่องของปรับหน้าบานนะฮะที่ กินขอบไม่เท่ากันนะฮะผนังตู้โก่งหินขอบไม่เท่ากันนะฮะขอบบานบิ่นถลอกนะฮะ มีขอบไม้แตกนะฮะตรงนี้นะครับ กระจกเป็นรอยนะครับ กระจกตัวนี้เป็นรอยนะฮะกระจกตัวนี้เป็นรอยนะฮะแล้วก็ ปูหินไม่ไม่เสมอกันนะครับตัวหินท็อปนะครับแล้วก็จะมี รอยหินด่างความสะอาดนะครับผม ตัวตู้ชุดนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับหน้าบานเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสังเกตดูหน้าบานตัวนี้มันจะออกด่างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับร่องบานนะที่ไม่เท่ากันนะครับบานไม่เสมอกันนะครับ นี่เป็นตู้เย็นนะครับ เครื่องซักผ้านะฮะ ก็จะมีเก็บความเรียบร้อยหน้าบานเป็นรอยนะครับผม ถึงด้านข้างนะฮะ ด้านข้างก็หน้าบานล้มดิ่งนะครับไม่ไม่ขนานกับตัวแผ่นกระจกนะครับมาหน้าบานไม่แน่นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถอยไปหน่อยก็จะเป็นเรื่องของหน้ากิวแอร์มันเอียงนะครับ ตัวนี้นะฮะสองฝั่งนะครับแต่ถ้าเกิดดูออกเยอะๆนี่ก็น่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับผม ผนังแตกร้าวนะครับผนังแตกร้าวนะครับผนังแตกร้าวนะครับแล้วก็กระจก กระจกตัวนี้เป็นรอยนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดอย่างเงี้ยเราจะเห็นรอย รอยขีดข่วนนะครับตัวกระจกเนื้อกระจกนะครับแล้วก็เฟรมนะครับทั้งสองบานนะฮะอันนี้เฟรมก็เป็นรอยด้วยอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะรอยบุบรอยบิ่นอะไรพวกนี้นะฮะ พื้นนะครับพื้นร่องห่างแบบนี้นะฮะแล้วก็เหมือนกับ ผิวมัน ด่างนะครับผมผิวด่างนะฮะ อันนี้กระเดิดอยู่กลางห้องนะครับแล้วก็สีของไม้เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยมันจะ โดดๆนะฮะ อืมสีมันคละกันไปหมดเลยครับมันไม่เป็นพื้นเพสีเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็ตามไม้เป็นรอยนะครับผม มาถึงตรงนี้อีกนิดนึงก็คือเรื่องของเอ่อ ตัวปิดตีนตู้นะครับมันมันเหมือนกับไม้มันแอ่นนะครับปิดแล้วไม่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 สนิทนะครับผม ตัวนี้นะฮะ เทสให้แล้วนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ น้ำอุ่นใช้ได้นะครับน้ำนี่ร้อนๆเลยฮะ โอเค นะครับ นี่ฮะ อาจจะมีคราบความสะอาดเปื้อนเลอะนะครับผม แต่เรื่องน้ำรั่วอะไรไม่มีนะฮะ โอเคก็ระบายโอเคนะฮะระบายสะดวกนะฮะ ชุดดูดควัน ก็ ทำงานปกตินะฮะเรียบร้อยนะครับผม มาถึงห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็เรื่องพื้นก็เหมือนกันนะฮะพื้นสีมันจะโดดๆด่างๆนะครับแล้วก็มีผนังแตกร้าวนะครับ เฟรมเป็นรอยนะฮะมีกระจกเป็นรอยด้านนี้นะครับ แล้วก็ หน้าคิวแอร์นะฮะกับผนังดูเอียงเหมือนกันนะครับ ปลั๊กเอียงนะครับเช็คให้แล้วนะครับ พวกความสะอาดหน้าบานกระจกหน้าบานตู้นะครับผมอันนี้เป็นความสะอาดไม่รู้ตัวไหนเช็ดออกตัวไหนเช็ดไม่ออกหรือว่ามันเป็นรอยนะฮะอันนี้ต้องลองทำความสะอาดก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเช็ดไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนกระจกให้นะครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปรับลิ้นชักนะครับที่มันร่องมันไม่เท่ากันนะฮะเสี้ยวหางหนู นะครับความสะอาดกระจกห้องน้ำก็จะเป็นเรื่องของเฟรมเป็นรอยเหมือนกันครับ เฟรมเป็นรอยแล้วก็กระเบื้อง กระเบื้องเป็นรอยนะฮะกระเบื้องบิ่นแตกนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็กระเดิดแล้วก็บิ่นเป็นฟันปลานะครับผม อันนี้ก็ผิวหน้าเป็นรอยเหมือนกันฮะ ตัวหินนะฮะ ถ้าเป็นพื้นพื้นส่วนเปียกมันจะเป็นหลุมอยู่นะฮะตรงนี้ ผิวมันจะด่างแล้วมันก็เป็นหลุม เอ่อ ต้องเปลี่ยนนะฮะน้ำขังบริเวณนี้นะครับเพราะว่าฟอร์เดไม่ได้อยู่ตรงมุมนะครับก็เลยขังนะครับมันก็จะมีสองเคสนะครับพื้นพื้นมันจะมี ผิวหน้าเป็นหลุมอยู่แล้วก็ ผิวหน้าเป็นรอยขีดข่วนนะฮะความสะอาดยาแนวนะฮะ ทั่วไปกระจกนี่ก็ต้องลองทำความสะอาดก่อนนะครับว่าออกไม่ออกนะครับถ้าเกิดไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนกระจกให้ใหม่นะครับผม นี่ความสะอาดน้ำอุ่นอะไรเทสให้หมดนะนะครับอันนี้เป็นร่อยเป็นฟันปลานะฮะเดี๋ยวแก้ให้ นะ อันนี้เทสน้ำน้ำไม่ตันนะครับ น้ำร้อนน้ำน้ำอุ่นนะครับน้ำเย็นใช้งานปกตินะฮะ อันนี้จะมีเรื่องของความสะอาดนะฮะ แต่ว่าเรื่องระบายหรือการใช้งานก็ เรียบร้อยดีนะฮะ นะฮะ ก็จะมาหลังจากปล่อยน้ำที่อ่างก็จะมาดูนะครับเรื่องการรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็ถือว่า โอเคนะฮะไม่มีรั่วซึมนะครับผม คือตัวนี้เป็นหินนะครับหินผนังหินพื้นนะฮะถ้าเกิดเคาะเนี่ยมันก็จะเสียงเหมือนกระเบื้องร่อนนะฮะแต่ด้วยความที่มันเป็นตระกูลพวกหินนะฮะมันหนักและมันหนานะฮะระบบการปูไม่เหมือนกับ กระเบื้องนะฮะ แต่ว่าไม่ถึงกับเด้งออกนะฮะก็อยู่แน่นอยู่นะฮะ ระเบียงนะครับ ระเบียงนี้ผมเทสน้ำให้แล้วนะครับเทสฉีดน้ำอะไรให้แล้วนะครับ พื้นอะไรก็ พื้นอะไรก็ slope น้ำดีนะครับไม่มีกระเบื้องร่อนนะครับ แต่เป็นเรื่องของความสะอาดยาแนวด้านนอกทั้งหมดพวกกระจกเป็นรอยอะไรพวกนี้ครับเฟรมเป็นรอยนะฮะด้านนอกนะฮะ โอเคสรุปโดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องระบบไฟฟ้า test ปลั๊กอะไรพวกนี้ผม test ให้หมดนะครับ test ให้หมดทุกปลั๊กแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่อง test ดู การเข้าสายผิดถูกนะครับแล้วก็ดูไฟรั่วอะไรเงี้ยครับผม นะฮะ นี่จะมีแตกร้าวนะฮะใน test สัญญาณทีวีนะครับ ก็ปกติเรียบร้อยดีนะครับ นะครับสรุปโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ